ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ้าวมีและ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเอง ยามบ่วง ยามบ่วง แต่ว่า หนูอหย่างหนู บ้าวมีบ่เคยเห็นหนูแนวนี้หนูประหลาดพี่น้อง หนูประหลาดถือ เบิ่งตีแล้วนะเบิ่งตีแล้วนะนั่นนั่นนั่นหนูประหลาดถือพี่น้องเบิ่งตีแล้วนะเห็นบ่ เห็นบ่ นั่น นั่น หนูประหลาดถือพี่น้องนั่น ถือบ่วงเสยอีหยังวะ บ่เอาดีแนวนี่ ปล่อย ปล่อยเพราะว่าหยังเพราะว่า แปลกแนวนี้บ้ามีบ่กล้ากินบ่กล้าเอา ตัวยังบ่ฮู้อะ ได้ใส่ไว้บ่นี่ หุยขาดอีกแล้วเย็น หุยพี่น้อง อุ้ยบ่วงสองหลัง อุ้ยขาดอีกว่าเย็น อุ้ยพี่น้อง บ่วงสองหลังอ่ะ อุ้ยมุนอุ้ยปุ้ยพี่น้องเบิ่งเอา มุนอุ้ยปุ้ยพี่น้องเบิ่งเอา อุ้ยยังวะ เบิ่งเอา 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 โอ้ยขาด ขาดพี่น้อง ขาดบ่วงขาด โอ้ศูนย์เด้ โอ้ย โอ้ย เฉียดศูนย์นี่ แล้วก็ถือตัวเอียงกับบ่หูบ่เอาสิปล่อย เฮ้ยบ่วงขาดพี่น้อง บ่วงขาดอ่ะ เฮ้ยบ่วงขาดเลยพี่น้อง เอาพรบ่ต้องพรหัวมันแล้ว เดี๋ยวจะย่างกลับมายามไป บ่วง ไปยาวๆเลย โอ้ขาดอีกแล้วคือขาดดูเถอะวะ ขาดดูคักบ่วงไหม อีหยังวะ อุ้ย ฉี่ไม่ไหมเลยฉี่ไม่ไหมเลยฉี่ไม่ไหมเลย อิหยังวะอิหยังวะ เฮ้ยบ่วงไปใส่เบิด โอ้ยขาดอีกแล้วขาดบ่วงอีกแล้ว ร่องรอยชัดเจนร่องรอยชัดเจน นี่โอ้ โอ้ my god โอ้มีของ มีของ เลื่อนไปนี่ โอ้อิหยังวะ โอ้ มันโคตรฉลาดเลย มันโคตรฉลาดเลยแบบ ฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียง ฟังเสียงฟังเสียง เฮ้ยมันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้ มันอยู่แถวนี้มันอยู่มันอยู่ในนี่แน่นอน มันอยู่ในนี่แน่นอน ตัวนี้อยู่ในนี่แน่นอน อยู่ใส่ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอยามผมขอขอบคุณทุกเลยทุกซับทุกการที่การตามเหมือนเดิมคือเข้าพี่น้องผมจากใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง จะเป็นหนูอีหยังถือบ่วงแต่ว่าหนูแหละหนู แต่ว่าหนูยังบ่ฮู้แต่ว่าหลังหนึ่งขาด หลังหนึ่งถือบ่ฮู้กันว่าอีหยังเอ้าเจอกัน ขอบคุณครับสวัสดีครับ ว้าว โอ้ยตัวนี้น่าตื่นเต้นพี่น้องน่าตื่นเต้นตัวนี้น่าตื่นเต้น ยอมรับเลยแต่ว่าคิดว่าอยู่ในนี้ตัวนี้อยู่ในนี้ ใหม่ๆอยู่